สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณครูทิศนัทอารมณ์แก้วในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองวันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของคำที่มาจากภาษา ต่างประเทศนะครับนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบปุ๊บนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะจำแนกได้ว่าภาษาใดบ้างเป็นภาษาต่างประเทศนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะรวบรวมอธิบายคำที่มาจากภาษาต่างประเทศได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เอาละครับนักเรียน นักเรียนคิดว่าคำที่สื่อสารในภาษาไทยในปัจจุบันนี้นะครับเป็นคำไทยแท้ทุกคำหรือไม่ลองคิดดูนะครับติ๊กตอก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 ติ๊ง ไม่ได้เป็นคำไทยแท้ทุกคำหรอกครับเพราะว่าเรายืมมาจากภาษาต่างประเทศเยอะแยะมากมายแต่ยืมมาจากภาษาใดบ้างเดี๋ยวเราจะเรียนกันในเรื่องต่อๆไป นะครับนักเรียนครับแล้วทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องยืมคำภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทยลองคิดดูนะครับไหนลองคิดดูซิ อ้าวล่ะครับว่าไงเอ่ย ใช่แล้วล่ะครับมันมีการติดต่อค้าขายมันมีการเจริญสัมพันธไมตรีในสมัยโบราณในสมัยก่อนนะคะมีการสื่อสารมีการพูดจาต่างๆนานามีการศึกษามีการเรียนรู้ในวิทยาการใหม่ๆดังนั้นแน่นอนว่าเราจะได้รับอิทธิพลจากภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ในภาษาไทยเยอะมากเลยเอาละครับนักเรียนก่อนที่เราจะไปเรียนภาษาต่างประเทศกันนะครับเราจะมากระตุ้นความคิดกันดูว่าภาษาเนี้ยเป็นภาษาใดบ้างคำนี้เป็นภาษาใดบ้างนะครับเพราะว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนกันมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทบทวนกันดูอ่ะดูคำที่หนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวคำที่สอง สังคมคำต่อไป บรรทมมาช่วยๆกันอ่านนะครับคำต่อไปฟุตบอลต่อไปครับ บุปผาเก่งมากต่อไปชอล์กต่อไปครับ กาแฟ เสวยนะครับคำว่าเสวยนะครับต่อไป เกาเหลา ต่อไปครับ มัธยม สินแส แครอท บัญญัติ เฉาก๊วย เจริญนักเรียนจะเห็นว่ามีคำในภาษาไทยเยอะแยะมากมายแต่เราไม่ทราบนะครับว่านะครับคำเหล่านี้มาจากภาษาใดบ้างไหนนักเรียนลองคิดกันดูสิครับว่าหลังจากที่เราเคยได้เรียนภาษาต่างประเทศในภาษาไทยกันมาแล้วคำเหล่านี้จะเป็นภาษาใดลองคิดกันดูนะ เอาล่ะเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่ามาจากภาษาใดบ้างดังนั้นเราก็จะสามารถจัดกลุ่มออกมาได้แต่จะจัดกลุ่มได้อย่างไรบ้างครับนักเรียน เป็นภาษาใดบ้างเอ่ย เป็นภาษาบาลีสันสกฤต กลุ่มที่สองมีอะไรครับกลุ่มที่สองเป็นภาษาอะไร ภาษาเขมรเก่งมากครับกลุ่มที่สามครับ ภาษาอะไรเอ่ย ภาษาจีนเก่งมากนักเรียนต่อไป ภาษาอะไร ภาษาอะไรครับ ภาษาอังกฤษเก่งมากๆเลยครับนักเรียนเมื่อนักเรียนสามารถแบ่งกลุ่มออกมาเป็นสี่กลุ่มแล้วแล้วทีนี้เราจะเอาคำศัพท์ไปใส่ในกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มอ่ะลองดูซิภาษาบาลีสันสกฤตมีคำว่าอะไรบ้างไหนใครคิดเหมือนครูบ้างภาษาบาลีสันสกฤตคำที่หนึ่ง คือคำว่า สังคมเก่งมากครับคำต่อไป บุปผาเก่งมากจากนักเรียนคำต่อไปครับ มัธยมเก่งมากๆเลยนะครับคำต่อไป คิดเหมือนครูหรือเปล่า บัญญัตินะครับเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเอาละมีอีกไหมมีอีกไหมเอาไปดูคำต่อไป นะครับบรรทมเป็นภาษาเขมรนะครับเป็นภาษาเขมรภาษาเขมรมีอีกหรือเปล่าลูกมีไหมครับ นี่แน่เสวยนะครับเสวยเป็นภาษาเขมรเก่งมากๆเลยครับนักเรียนอ่ะมีอีกไหมมีอีกหรือเปล่า เจริญนะครับเจริญเป็นภาษาเขมรนะครับมีอีกหรือเปล่าครับนักเรียน อ่าหมดแล้วนะครับต่อไปภาษาจีนก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นภาษาจีนคำที่หนึ่งมีอีกไหม เจอไหมครับ เก่งมากครับนักเรียนคำว่าเกาเหลาเกาเหลาเป็นภาษาจีนนะครับเป็นภาษาจีนมีอีกหรือเปล่าครับสินแสสินแสหรือเปล่าถูกต้องสินแสนะครับสินแสเป็นภาษาจีนเอาละครับมีอีกไหมมีอีกไหม เฉาก๊วยนะครับเฉาก๊วยอ่ะต่อไป ต่อไปนะครับภาษาอังกฤษฟุตบอลฟุตบอลเป็นภาษาอังกฤษนะฟุตบอลเป็นภาษาอังกฤษมีไหมครับ ชอล์กนะครับชอล์กเป็นภาษาอังกฤษและ กาแฟ มีไหม มีไหม แครอทนะครับเป็นภาษาอังกฤษนี่คือคำที่นักเรียนจัดกลุ่มออกมาได้เป็นสี่กลุ่มนะครับเป็นสี่กลุ่มเก่งมากๆเลยครับนักเรียนทุกๆคนเลยนักเรียนครับนักเรียนจะเห็นว่าคำที่เรายืมมาใช้ในภาษาไทยนั้นมีมาจากภาษาต่างประเทศเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับไหนเราลองมาช่วยกันวิเคราะห์ดูซิว่าคำต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีสาเหตุการยืมคำมาจาก ภาษาอะไรแล้วก็ยืมคำมาเพราะอะไรเราลองมาสรุปเป็นแผนภาพความคิดกันนะครับ ได้ไหมครับทำได้เพราะฉะนั้นเรามาสรุปความรู้และสะท้อนความคิดกันว่าเรื่องที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมันมีการยืมคำมาด้วยเหตุผลอะไร นะครับสาเหตุของการยืมคำในภาษาต่างประเทศนั้นนะครับเหตุผลที่หนึ่งเพราะความสัมพันธ์ทางศาสนาและวัฒนธรรม ใช่ไหมครับเหตุผลที่สองความสัมพันธ์ทางถิ่นฐานนะครับมีเมื่อมีความสัมพันธ์ทางถิ่นฐานเราก็มีการพูดจาพูดคุยกันก็มีการใช้ภาษาในปัจจุบันนะครับ ต่อไปนะครับเหตุผลข้อที่สามคือมีความสัมพันธ์ทางด้านการค้า นะครับเมื่อมีการซื้อซื้อขายกันนะครับเราก็สามารถที่จะยืมคำมาใช้นะครับในภาษาไทยนั่นเองเหตุผลข้อที่สี่ความสัมพันธ์ทางการศึกษาและการกีฬานะครับเพราะว่าเรามีวิทยาการใหม่ๆทางด้านความรู้การเรียนการศึกษาเราก็เลยมีคำศัพท์เพิ่มขึ้นนะครับและเหตุผลข้อที่ห้าก็คือความสัมพันธ์ทางการเผยแพร่ศิลปะวรรณคดีนั่นเองครับนักเรียนเอาละครับดูคำศัพท์นี้นะครับนักเรียนจุลาจุธา ปฐมประถม ศึกษาสิกขา อิทธิฤทธิ มัชฌิมมัธยมเอ เจอคำศัพท์เหล่านี้คุณครูให้ทำอะไรนะ นี่แหละครับคำคู่นี้มาจากภาษาใด นักเรียนรู้ทราบไหมครับไหนลองคิดดูซิ ทราบไหมครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันคำถามถามว่าจากคำที่กำหนดให้นักเรียนมีวิธีการสังเกตได้อย่างไรว่าคำคู่เหล่านั้นมาจากภาษาบาลีและสันสกฤต ลองดูกันนะครับมีวิธีการสังเกตอย่างไรลองคิดกันดูซิ เอ๊ ลองดูคู่ที่หนึ่งกันนะครับคำว่าจุลากับคำว่าจุธา เป็นภาษาบาลีสันสกฤตได้อย่างไรไหนเราลองวิเคราะห์ดูสิครับ ได้ไหมลองคิดกันดูนะ เอาล่ะครับเขาบอกว่าภาษาบาลีเนี่ยใช้ลอจุลา ภาษาสันสกฤตใช้ทอมณโฑดังนั้นคำว่าจุลาจึงเป็นภาษา บาลีนะครับจุฑาจึงเป็นภาษาสันสกฤตนะครับได้ไปแล้วหนึ่งคู่คู่ที่สอง ปฐมกับประถม นักเรียนครับคำไหนเป็นภาษาบาลีเอ่ย คำไหนเป็นภาษาสันสกฤตทราบไหมครับ อะไรครับเขาบอกว่าภาษาบาลีเนี่ยจะอ่านเรียงพยางค์ภาษาสันสกฤตจะออกเสียงพยัญชนะควบกล้ำดังนั้นคำไหนเป็นภาษาบาลี ปฐมเก่งมากปฐมนะครับเป็นภาษาบาลีส่วนนะครับคำว่าประถมจึงเป็นภาษาสันสกฤตเนื่องจากออกเสียงพยัญชนะควบกล้ำนะครับต่อไปคู่ที่สาม สิกขากับศึกษา คำไหนเอ่ยเป็นภาษาบาลีนักเรียนทราบไหมครับ ทราบไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าเขาบอกว่า กฎข้อนี้บอกว่าภาษาบาลีใช้สอเสือภาษาสันสกฤตใช้สอศาลาดังนั้นตอบคุณครูสิครับนักเรียนว่า คำใดเป็นภาษาบาลี สิกขาเก่งมากครับนักเรียนเพราะใช้สอเสือและอีกหนึ่งคำคือคำว่าศึกษาเป็นภาษาสันสกฤตเพราะว่าใช้สอศาลานั่นเองครับนักเรียน คู่ต่อไป อิทธิกับฤทธิ อิทธิกับฤทธิกฎข้อนี้บอกว่าถ้าภาษาบาลีจะใช้สระอิ ถ้าภาษาสันสกฤตจะใช้ตัว รึใช่ไหมครับนักเรียนดังนั้นนักเรียนก็จะตอบคำถามคุณครูได้ว่าภาษาบาลีเนี่ยใช้สระอิก็คือคำว่า คำว่าอะไร อิทธิเก่งมากครับนักเรียนแล้วก็ภาษาสันสกฤตใช้รึนั่นเองก็คือคำว่า ฤทธิเก่งมากครับนักเรียนอ่ะอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งคู่ มัธยมกับมัชชิมนะครับมัธยมกับมัชชิมนักเรียนครับกฎข้อนี้ได้ว่าอะไร ภาษาบาลีมีตัวสะกดและตัวตามหลักที่แน่นอนนะครับแล้วก็ภาษาสันสกฤตเนี่ยมีตัวสะกดและตัวตามที่ไม่แน่นอนคุณครูครับและผมจะทราบได้อย่างไรว่าหลักของมันเป็นอย่างไรเรามีตารางพยัญชนะวรรคเพื่อที่จะให้นักเรียนตรวจสอบตัวสะกดและตัวตามที่แน่นอนอ่ะดูครับนักเรียนครับสิ่งที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมีตารางพยัญชนะวรรคทั้งหมดห้าวรรคด้วยกันและมีหนึ่งเศษวรรคและมีห้าแถวเรามาดูกันว่าพยัญชนะวรรคกะมีตัวอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งครับ กะจะออกเสียงกะนะครับตัวที่สอง ขะนะครับตัวที่สาม คะนะครับตัวที่สี่คะและตัวที่ห้างะเพราะฉะนั้น พยัญชนะวรรคกะได้แก่ กะขะคะคะงะเข้าใจไหมครับเอาละครับต่อไปพยัญชนะวรรคจะ พยัญชนะวรรคจะได้แก่อะไรบ้าง จะ ชะ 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 และยะเพราะฉะนั้นพยัญชนะวรรคจะได้แก่ จะชะชะชะ ยะเก่งมากครับนักเรียนต่อไปวรรคตะวรรคตะใหญ่นะครับวรรคตะใหญ่มีอะไรบ้าง แน่นอนเลยตะ ทะ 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 และอีกหนึ่งตัว นะเพราะฉะนั้นพยัญชนะวรรคตะได้แก่ตะทะทะทะนะเก่งมากครับนักเรียน เอาละต่อไปพยัญชนะวรรคตะ แน่นอนเลย ตะ ตัวที่สองทะ ตัวที่สาม ทะตัวที่สี่ทะเหมือนกันตัวที่ห้า นะเพราะฉะนั้นพยัญชนะวรรคตะ นะครับ ตะทะทะทะนะนั่นเองเก่งมากต่อไปพยัญชนะวรรคปะประกอบด้วย ปะ ผะ พะ พะและ มะพยัญชนะวรรคปะได้แก่ปะผะพะพะมะเก่งมากครับนักเรียนเราได้แล้วพยัญชนะทั้งห้าวรรคแล้วก็ห้าแถวเรามีอีกหนึ่งเศษวรรคครับตัวที่หนึ่ง ยอ รอ ลอ วอ สอทีนี้เรามีสออีกสองตัวนะครับสอศาลาและสอฤาษีออกเสียงสอเหมือนกันนะครับ แล้วก็หอ แล้วก็ลอจุลา และอีกหนึ่งตัว นะครับตัวอังเราเรียกว่าตัวนิคหิตนักเรียนครับยอรอลอวอไม่รวมคำในวงเล็บนะครับสอหอลอจุลานิคหิตถ้าเกิดนักเรียนจะท่องเป็นยายเราเล่าว่าเสือเห็นลอจุลา นิคหิตนี่คือตารางพยัญชนะวรรคของภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตครับนักเรียนคุณครูครับแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับตารางที่เป็นตัวสะกดและตัวตามนักเรียนดูดีๆนะครับ ติ้ง กรอบในแถวที่หนึ่ง ติ้งกรอบในแถวที่สาม ติ้งกรอบในแถวที่ห้าเอ๊ะคุณครูกำลังทำอะไรนะคุณครูกำลังจะบอกนักเรียนว่าตารางพยัญชนะวรรคทั้งสามแถวที่อยู่ในกรอบนี้นะครับสามารถเป็นตัวสะกดได้เสมอๆลองดูซิ คำที่หนึ่งคุณครูยกตัวอย่างคำว่าทุกข์ ทอทหารสระอุกอไก่ขอไข่ทันทคาตคำว่าทุกกอไก่เป็นตัวสะกดตัวตามคือขอไข่ใช่ไหมครับใช่ไหมครับนักเรียนอ่าขอไข่เป็นตัวตามเพราะฉะนั้นคุณครู ถามนักเรียนว่าคำว่าทุกเป็นภาษาบาลีได้หรือไม่ได้ครับนักเรียนเป็นได้ไหมครับ เอาล่ะเพราะเมื่อสักครู่นี้คุณครูบอกว่าตัวสะกดและตัวตามที่แน่นอนใช่ไหมครับดังนั้นคำว่าทุกจึงเป็นภาษาบาลีจากตารางพยัญชนะวรรคนี้ครับนักเรียนนักเรียนจะสามารถสรุปความรู้ออกมาได้เขาบอกว่าถ้าพยัญชนะแถวที่หนึ่งเป็นตัวสะกด พยัญชนะแถวที่หนึ่งและแถวที่สองแต่ต้องอยู่ในวรรคเดียวกันนะครับจะเป็นตัวตามได้เข้าใจไหมครับก็เหมือนกับคำว่าทุกเมื่อสักครู่นี้ไงครับนักเรียนนะครับต่อไป พยัญชนะแถวที่สามเป็นตัวสะกด พยัญชนะแถวที่สามเป็นตัวสะกดพยัญชนะแถวที่สามและแถวที่สี่นะครับจะอยู่ในวรรคเดียวกันนะครับจะต้องเป็นตัวเป็นตัวตามได้นะครับต่อไป ถ้าพยัญชนะแถวที่ห้าเป็นตัวสะกดล่ะครับคุณครู นักเรียนครับถ้าพยัญชนะแถวที่ห้าเป็นตัวสะกด พยัญชนะทุกตัวเลยนะครับที่อยู่ในวรรคเดียวกันเป็นตัวตัวตามได้เก่งมากครับนักเรียนคุณครูครับแล้วถ้าเกิดผมเจอตัวสะกดอยู่ในเศษวรรค จะทำอย่างไรครับ เขาบอกว่าถ้าเศษวรรคตัว ยอลอและสอเป็นตัวสะกด พยัญชนะตัวมันเองสามารถเป็นตัวตามได้นั่นเองเก่งมากๆเลยครับนักเรียนนี่คือกฎของตัวสะกดและตัวตามที่เป็นหลักเกณฑ์ที่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้อง ท่องจำเลยนะครับในในหลักสูตรของเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองพินิจภาษากันดูว่าคำเหล่านี้มาจากภาษาใดบ้างคำที่หนึ่งครับขัตติยะ คำที่สองครุฑ คำที่สามอาทิตย์ คำที่สี่ปรัชญา คำที่ห้า การ คำที่หกโอรส คำที่เจ็ดปัจฉิม นักเรียนครับคำเหล่านี้มาจากภาษาใดบ้างเมื่อสักครู่นี้คุณครูจำแนกให้นักเรียนเห็นว่าภาษาบาลีมีลักษณะเป็นอย่างไรภาษาสันสกฤตมีลักษณะเป็นอย่างไร ดังนั้นเราลองช่วยกันดูสิครับว่าคำที่นักเรียนเห็นอยู่บนกระดานอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะครับมาจากภาษาใดบ้างคิดออกไหม นี่แน่ภาษาบาลีนะครับและ ภาษาสันสกฤตไหนใครตอบคุณครูได้บ้างว่าคำไหนเป็นภาษาบาลี ตอบได้ไหมเอ่ยคำที่หนึ่งนะครับ ขัตติยะ ทำไมคำว่าขัตติยะเป็นภาษาบาลีเพราะว่าต่อเต่าเป็นตัวสะกดและอะไรเป็นตัวตาม ต่อเต่าเป็นตัวตามตามตัวมันเองมันจึงเป็นภาษา บาลีเก่งมากครับนักเรียนคำต่อไป ครุฑ คำว่าครุฑเป็นภาษาสันสกฤตเนื่องจาก ใช้ใช้อะไรเอ่ย ใช้ทอมนโทนะครับต่อไปครับ อาทิตย์เอาละครับคำต่อไป ปรัชญา ปรัชญานักเรียนครับปรัชญาคำนี้ เป็นปัญหาคุณครูครับแล้วผมจะตอบยังไงในเมื่อชอช้างกับยอหญิงคุณครูบอกว่าเป็นตัวสะกดและตัวตามเป็นภาษาบาลีแต่นักเรียนครับ เวลาเราสังเกตเราพิจารณาอันดับแรกเราจะต้องพิจารณาพยัญชนะก่อนดังนั้นปรัชญาออกเสียงเป็นพยัญชนะควบกล้ำจึงเป็นภาษา สันสกฤตเก่งมากครับนักเรียนคำต่อไป คำว่าการทำไมคำว่าการเป็นภาษาบาลีครับนักเรียนเพราะว่าอะไร ใช้ลอจุลาเก่งมาก เอาละครับคำว่าโอรสเป็นภาษาบาลีถูกไหมลูกถูกไหมครับถูกต้องโอรสเป็นภาษาบาลีนะครับเนื่องจากใช้ ใช้อะไรเอ่ยสอเสือด้วยแล้วก็มีอะไรอีกครับ สระโอนั่นเองนะครับ อ่ะอีกหนึ่งคำคำว่าปัจฉิมปัจฉิมเป็นภาษาบาลีเนื่องจากเนื่องจากอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วครับตัวสะกดและตัวตามที่แน่นอนก็คือจอจานสะกดและชอชิงเป็นตัว ตามเก่งมากครับนักเรียนเอาละครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์ภาษานะครับว่าคำใดเป็นภาษาบาลีคำใดเป็นภาษาสันสกฤตเสร็จเรียบร้อยแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้แล้วก็สะท้อนความคิดกันดูว่าคาบเมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้ความรู้อย่างไรบ้างนะครับเราได้ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต ภาษาบาลีมีลักษณะเป็นอย่างไรครับนักเรียน มีตัวสะกดแล้วก็ตัวตามที่มีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนนะครับแล้วก็ใช้พยัญชนะลอจุฬา นะครับส่วนภาษาสันสกฤตเป็นยังไง ตัวสะกดตัวตามไม่มีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนนะครับใช้พยัญชนะสอศาลาสอฤาษี ทอมุนโท ทอผู้เฒ่านะครับ ใช้สระไอ เอารึรือลึลือเก่งมากครับนักเรียนแล้วก็นิยมใช้รอหันนะครับหรือรอเรผะนะครับนักเรียนนี่คือความแตกต่างระหว่างภาษาบาลีหรือภาษาสันสกฤตนะครับแต่สิ่งที่เหมือนกันระหว่างภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตคือใช้สระอะอาอิอีอุอูและเอโอเก่งมากครับนักเรียนแล้วก็มีตัวการันนี่คือความแตกต่างระหว่างภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตมีสิ่งที่เหมือนกันวันนี้นะครับให้นักเรียนกลับไปทบทวนภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตและชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อในภาษาต่อไปว่าเป็นภาษาใดบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ